รู้งี้กับบัง EP 2 มาถึงละ วันนี้เราจะมาขยี้กระแสเงินสดกัน แบบเปิดไพ่หงายการ์ดกันไปเลย ทำไมต้องอิงกับสภาพคล่องนั่นเหรอ แล้วต้องดูจากตรงไหน แล้วมันช่วยอะไร สภาพคล่องจะบอกถึงการเงินว่าต้องแก้ไขปรับปรุงส่วนไหน แล้วตรงไหนคือปัญหาที่แท้จริง อ่านหนังสือมามันอยู่ในหัวไม่เห็นภาพสักที ตอนนี้บังก็เลยเอางบการเงินส่วนบุคคลของบังมาเฉลย และนี่ก็คือ งบกระแสเงินสดของบัง มันมีสิ่งที่บอกว่ารายรับมีอะไรบ้าง รายจ่ายที่จ่ายทุกเดือนแบบคงที่มีอะไรบ้าง รายจ่ายผันแปรแบบบางเดือนใช้บ้าง ไม่ใช้บ้าง มีอะไรบ้าง แล้วมาดูสภาพคล่องของบัน เป็นไงล่ะ ติดลบ 29 บาท เดือนสิงหาติดลบ 4,000 กว่าบาท เราจะทำยังไง เริ่มแรกเลย ไปดูที่รายจ่ายคงที่ก่อน ว่าตรงไหนจะลดได้บ้าง อันนี้เห็นได้ชัดแหละ ดอกเบี้ยจ่าย อยากรู้ดอกเบี้ยจ่ายมาจากไหน ดอกเบี้ยจ่ายของบังก็คือ บังไปยืมเงินมา เอามาลงในธุรกิจ ยืมเงินเขามาแล้วก็ต้องส่งดอก แต่ดอกเดือนนึงเป็นหมื่นเนี่ย เราก็ต้องทำการลดให้มัน จะทำยังไงถึงลดให้มัน ก็จ่ายหนี้ให้เจ้าของเงินไป เราจะได้ส่งดอกให้น้อยลง ก็แค่นี้ อย่างน้อย ดูเดือนต่อไปบังจะลดได้เท่าไหร่นะครับ หลังจากนั้นเราก็ไปดูรายจ่ายตัวอื่นๆ ที่เราสามารถจะลดทอนลงมาได้ ไม่ว่าจะเป็นรายจ่ายผันแปร อันไหนประหยัดได้ก็ประหยัด จนสุดๆแล้วอ่ะ ผลมันจะออกมายังไง เดี๋ยวเดือนหน้าจะได้รู้กัน ฝากติดตาม การขยี้กระแสเงินสดของบังให้เป็นบวกสักทีนะครับ เป็นกำลังใจให้บังทำสำเร็จด้วยนะครับ สวัสดีครับ